วันนี้จะพาไปดูวิธีการรีสกิลและ status นะครับหลังจากที่ Gravity ได้เอา NPC รี status ใส่เข้ามาถาวรแล้วนะครับก็มีหลายๆคนถามเข้ามากันเยอะมากเลยครับว่าเอ้ยรีสกิลตรงไหนวะพี่รี status มันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันอย่างละเอียดเลยครับแบบจูงมือสอนเลยจ้า บริการเติมเงินออนไลน์เทพ true.com นะครับมีทุกบัตรทุกเกมให้บริการนะไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็นเกม PC นะครับ3นาทีก็เติมเสร็จแล้วนะฮะที่สำคัญถูกกว่าเติมเองด้วยนะครับผมสนใจกดได้ที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยจ้าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับวันนี้นะครับเราจะมาพาดูวิธีการรีสกิลแล้วก็รี status โดยใช้ของ cash นะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับเพิ่งเข้ามารับชมนะครับผมเราเคยทำคลิปสอนรีสกิลรี status ไปแล้วนะครับแต่ว่า NPC ตัวนั้นเงื่อนไขคือคุณต้องเป็นคลาส1เท่านั้นนะครับและมันจะรีสกิลรี status ให้คุณฟรีเลยครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับ Gravity เขาได้ใส่ NPC รีสกิลรี status ใน Cash Shop นะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้มาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับผมก่อนอื่นเลยนะครับรีสกิลรี status ใน Cash Shop มันอยู่ตรงไหนนะฮะกด Cash Shop ขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็ไปที่โหมดสุดท้ายนะครับ Other นะครับแล้วก็เลื่อนไปเลยครับผมหน้าที่2นะครับนี่เลยครับผมรีสกิลนะครับคือนี่ครับ Neuralizer Box นะครับตัวนี้นะครับ จะรีสกิลซึ่งรีสกิลใช้ยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับผมแล้วนี่ก็คือรีสเตตัสครับผมเห็นราคาแบบเอ้ยรีสเตตัสถูกจังเลย99 บาทเอง มันใช้มากกว่า 1 กล่องนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับผมว่าใช้อะไรยังไงนะเอาเป็นว่าถ้าใครจะซื้อนะครับมาซื้อตรงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีใช้กันนะครับโดยวิธีใช้นะครับผมจะไม่ได้ใช้ให้ดูนะเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการจะรีสกิลรีสเตตัสอะไรแต่ว่าผมเคยใช้มาก่อนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมขั้นแรกเลยนะครับรีสกิล Neuralizer Box นะครับเมื่อคุณซื้อมาแล้วกด double click ที่กล่องนะครับมันจะได้เป็นคาถา1แท่งออกมาไอ้คาถานี่แหละครับถ้าคุณกด double click มันจะรีสกิลให้คุณนะครับแต่ว่าเงื่อนไขของเจ้าไม้นี้นะครับคือคุณจะต้องน้ำหนักศูนย์เสียก่อนนะครับแล้วก็ปลดนกปลดรถเข็นทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสกิลออกให้หมดนะครับคุณก็เอาของทุกอย่างไปใส่คาฟ้าให้หมดเลยครับอะไรที่มีน้ำหนักนะครับใส่คาฟ้าให้หมดเลยแล้วก็วิธีการถอดนกถอดรถเข็นนะครับให้กดตรงคำว่า off ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็น hunter หรือว่าพ่อค้าเนี่ยจะมีคำว่า off ตรงนี้เอาไว้ปล่อยนกปล่อยรถเข็นซึ่งพ่อค้าเนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยรถเข็นก็อย่าลืมเอาของออกจากรถเข็นก่อนด้วยนะในเซิร์ฟเก่าหรือผู้ให้บริการเก่าถ้าเกิดว่าคุณกดรีสกิลแล้วถอดรถเข็นไปทั้งที่ของยังอยู่เนี่ยพอคุณกลับมาอัพสกิลใหม่แล้วคุณไปเช่ารถเข็นมาเนี่ยของมันก็ยังอยู่แต่ผมไม่รู้นะครับว่าเซิร์ฟของ Gravity ตอนนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะยังไงก็ทำตัวเองให้ปลอดภัยไว้ก่อนก็จะดีนะครับเสร็จแล้วพอคุณถอดนกถอดรถเข็นน้ำหนักศูนย์เรียบร้อยกด double click คาถาได้เลยครับสกิลของคุณจะถูกรีเซ็ตให้อัพใหม่ทั้งหมดเลยนะครับโดยที่จะรีทั้งหมดเลยยันคลาส1เลยคุณก็ไล่อัพขึ้นมาใหม่ครับโดยที่สมมุติว่าคลาส1มี50 job ใช่ไหมคลาส2มี70ที่เป็น high class นะครับแล้วก็คลาส3มีอีกเท่าไหร่ก็ตามนะคุณจะต้องอัพคลาส1ให้หมด50ก่อนนะครับหรือ49 point นั่นแหละเพื่อที่จะอัพคลาส2ได้นะครับไม่ใช่ว่าเอาคลาส1มาอัพคลาส2แบบนี้ไม่ได้หรือว่าจะเอาคลาส2ไปอัพคลาส3แบบนี้ก็ไม่ได้เช่นกันนะฮะเกมมันจะไม่ยอมนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องอัพ point ให้หมดก่อนและนับให้ดีนะครับเกมมันไม่ได้บอกนะครับว่า คุณใช้ point อันนี้หมดแล้วนะอะไรอย่างนี้นะมันจะมี point รวมเหลืออยู่ ตรงนี้เขียนบอกเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณนับให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าสมมติว่าอย่างเช่นคลาส1 49เนี่ยคุณนับเลยนะว่า 49เนี่ยใช้ไปเท่าไหร่นะอัพให้ดีนะฮะไม่งั้นถ้าคุณอัพเกินไปเนี่ยมันก็จะเสีย point ของคลาส2ไป หรือว่าอัพคลาส2เกินมันก็จะเสีย point ของคลาส3ไปแล้วคุณก็จะต้องไปนั่งอัพใหม่หรือรีใหม่เสียเงินอีกนะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมคำนวณกันให้ดีด้วยนะครับทีนี้ต่อมานะครับรีสเตตัสนะครับใช้กล่องที่ชื่อว่า Reset Stone Box ใช่ไหมครับเมื่อคุณกดดับเบิลคลิกเปิดกล่องนะครับคุณจะได้รับหิน Reset Stone ออกมา 1 เม็ดนะครับโดยที่นะครับเลเวลเท่าไหร่ใช้หินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพมาให้ดูนะครับผมคุณก็ลองไปดูนะว่าคุณต้องซื้อกี่กล่องนะตอนนี้ฉันเลเวลเท่านี้ฉันต้องซื้อเท่านี้กล่องเช่นผมเลเวล106นะครับผมก็จะต้องซื้อ 3 กล่องนะครับเพื่อมีหิน Reset Stone 3 เม็ดเสร็จแล้วก็มาที่ NPC ตัวนี้เลยครับบริเวณด้านบนตรงกลางนี่นะครับของ Portela นะครับมันมีการย้ายตำแหน่งจากตอน CBT นิดนึงนะฮะเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับชื่อ Rhino Reset นะครับให้คุยกับเขานะครับผมเสร็จแล้วก็ให้กดดำเนินการได้เลยนะฮะนี่นะเขาก็จะบอกเลยว่าคุณต้องใช้ Reset Stone กี่อันอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งในเนี้ยจะไม่มี Reskill ให้เลือกนะเพราะว่า Reskill มันทำได้เลยอย่างที่บอกนะหลายๆคนยังคิดว่า Reskill ต้องใช้ NPC อยู่นะครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุยขอคำแนะนำกับเขาเขาก็จะบอกนะว่าเนี่ยเลเวลเท่าไหร่ต้องใช้หิน Reset Stone กี่อันซึ่งสูงที่สุดก็คือเลเวล150 ขึ้นไปก็คือใช้ 5 อันนั่นเองนะครับก็พูดง่ายๆว่าเลเวลยิ่งเยอะก็ยิ่งใช้เยอะนั่นแหละครับผมโดยที่เขาก็จะบอกด้วยนะครับว่ารีเซ็ตได้ไม่จำกัดนะอยากจะรีเซ็ตเท่าไหร่ก็ได้เลยตราบใดที่คุณเอา reset stone มาให้เขาได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนกันนะครับน้ำหนักต้องศูนย์แล้วก็ต้องปลดอย่างออกด้วยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมนะที่หลายๆคนถามเข้ามาวันนี้ก็น่าจะได้หายสงสัยกันแล้วนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข้อมูลดีๆแบบนี้และถ้าใครจะแชร์ให้เพื่อนดูผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย